รีวิวงานเลี่ยมทองที่เน้นงานทองหนาๆอีกหนึ่งงานนะคะ นี่เลยงานเลี่ยมแบบโฟเกียวนะคะ
นี่
ลูกค้านำเลสชนะจนปี 56 มาให้ทางร้านเลี่ยมทองให้ และนี่เป็นหัวเลสที่ยังไม่ผ่านการแกะลายหรือว่าฝังเพชรใดๆงานเลี่ยมแบบโฟเกียวก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะ
และ
ที่ใช้น้ำหนักทองเยอะเหมือนกัน และนี่เป็นขั้นตอนการแกะลายเสร็จเรียบร้อยนะคะล้างชุบหัวเลสเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ลูกค้าก็นิยมนำมาเลี่ยมเหมือนกันนะ
แบบ
เพราะว่าเป็นงานเลี่ยมที่สวยและดูหรูใส่ออกงานได้สวยๆเลย งานเลี่ยมทองแบบโฟเกียวนะคะ หน้าร้านเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบมากๆเลยนะ แบบยกซุ้มหัวสิงบนล่างนะคะ หรือว่าแบบฝังเพชรล้อมหน้าตรงกลางเสมา
ยังไม่พอแค่นั้นนะ
ลูกค้าท่านนี้นะคะ ได้ใส่สายทองน้ำหนัก 4 บาท 4 บาทก็จะเกือบพอดีกับหน้าเลสเลยนะเลี่ยมหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ
ก็ส่งให้พี่ช่างทำการต่อสายทองกันเลยต่อสายทองนะคะ
งั้น
เราก็ใช้ลวดทองและเครื่องเลเซอร์ในการต่อสายทองเข้ากับหัวเลสขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นาน
นะ
แต่ใช้ความชำนาญของช่างสายทองเส้นนี้นะคะ
ช่าง
ลูกค้าใช้เต็มเส้นเลย จะออกมาประมาณนี้นะคะ
เลย
ทุกคนน้ำหนักทองที่ใช้ในกรอบใบนี้นะคะ
น้ำหนัก
อยู่ที่ 14 กรัมกว่าๆเลย 1 บาทเลยนะด้านข้างลูกค้าก็เลือกฝังเพชรแท้ไปจำนวน
เกือบ นะ
4 ต้องบอกว่างานเลี่ยมแบบโฟเกียวเนี่ยสวยจริงๆนะทุกคน
เมตร
มาต่อกันที่สายนะคะ ลูกค้าก็ใช้เต็มเส้นเลยน้ำหนัก
น้ำหนัก
4 บาท ลูกค้าก็ใช้ราคาทองวันที่ลูกค้ามาเลยทองรูปพรรณนะคะ
ใส่
เราจะคิดตามราคาทองประจำวันอยู่แล้วนะ งบประมาณที่ลูกค้าใช้วันนี้นะคะ 274,300 บาท วันนี้ลูกค้ามารับกลับบ้านเรียบร้อยนะคะกับที่ร้านนะคะ
เลี่ยม
มีบัตรรับประกันใบเช็คเปอร์เซ็นต์ทองและบัตรล้างชุบฟรีพร้อมของแถมอีกขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ
ขอบ